เคยเอะใจกันไหมคะว่าตัวเลขที่เราใช้กับนาฬิกาเนี่ยมันดูแปลกๆทำไมวันหนึ่งต้องมี 24 ชั่วโมงล่ะคะ
ครับ
แล้วทำไม 1 ชั่วโมง 1 นาทีต้องเป็น 60 ไม่ใช่แบบเลขฐาน 10 เหมือนที่เราคุ้นๆกัน
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือมันพาเราย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของการวัดเวลาได้เลยนะ
อืม
เรื่องนี้มันไม่ใช่การออกแบบที่แบบมีเหตุผลเป๊ะๆตั้งแต่แรก
อ๋อแล้วคะ
ครับ แต่มันเหมือนเป็นมรดกทางความคิดที่ซับซ้อนเหมือนกัน มาจากคนยุคโบราณเลย ที่เขาพยายามจะทำความเข้าใจแล้วก็แบ่งส่วนสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเวลานะครับ
ค่ะ
โดยใช้สิ่งที่เขามีตอนนั้นก็คือการสังเกตท้องฟ้า แล้วก็ความสะดวกทางคณิตศาสตร์ของเขาเอง
น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันเลยดีไหมคะ เริ่มที่คำถามแรกก่อนเลย ทำไมต้อง 24 ชั่วโมงคะ มาจากไหนเอ่ย
จุดเริ่มต้นจริง ๆ ต้องยกให้อียิปต์โบราณเลยครับ ประมาณสัก 1,500 ปีก่อนคริสตกาลนู่นเลย
โอ้โห นานมาก
ครับ ตอนนั้นเขาแบ่งเวลากลางวันก่อน โดยใช้นาฬิกาแดด แบ่งเป็น 10 ส่วนหลักๆ
ค่ะ 10 ส่วน
แล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งส่วนสำหรับช่วงเช้ามืด กับอีกหนึ่งส่วนสำหรับช่วงพลบค่ำรวมแล้วกลางวันก็เลยเป็น 12 ส่วนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กลางวันได้ 12 แล้วกลางคืนล่ะคะ นาฬิกาแดดน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ กลางคืนก็ต้องเปลี่ยนวิธีหันไปมองดาวแทน ตอนแรกเขามีกลุ่มดาวอ้างอิงเยอะมาก ตั้ง 36 กลุ่มนะครับ เรียกว่า Decans
ค่ะ
แต่เพื่อให้มันนับเทียมกับตอนกลางวันได้ง่ายขึ้น สุดท้ายเขาก็ปรับลดลงมาให้เหลือ 12 ช่วงเวลาสำหรับกลางคืนเหมือนกัน
อ๋อ กลางวัน 12 กลางคืนอีก 12 ก็เลยเป็น 24 พอดีเป๊ะเลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นเลข 12 ล่ะคะ มันมีอะไรพิเศษกับเลขนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็มีหลายทฤษฎีนะครับ บางก็ว่าอาจจะเชื่อมโยงกับวัฏจักรของดวงจันทร์ที่มี 12 ครั้งใน 1 ปี
อืม
หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่านั้น คือการนับข้อนิ้วด้วยนิ้วโป้งนะครับ
นับข้อนิ้วเหรอคะ ยังไงเอ่ย
ลองเอานิ้วโป้งแตะข้อนิ้ว 3 ข้อบนนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยมือเดียวนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ก็จะได้ 12 พอดีเป๊ะเลย เป็นวิธีนับที่สะดวกมากๆในสมัยนั้น ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร
โห เป็นไปได้นะคะ ดูเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ฉลาดดี แต่ว่าชั่วโมงสมัยนั้นก็คงยังยาวไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะกลางวันกลางคืนมันสั้นยาวไม่เท่ากันในแต่ละฤดู
ถูกต้องเลยครับ ชั่วโมงยุคแรกๆเนี่ยความยาวมันยืดหยุ่นตามแสงอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าเวลาสุริยคติปรากฏ
ค่ะ
ชั่วโมงหน้าร้อนก็จะยาวกว่าหน้าหนาว กว่าชั่วโมงจะมีความยาวคงที่เท่ากันเป๊ะๆตลอดปี หรือที่เรียกว่าเวลาสุริยคติเฉลี่ยเนี่ย
ค่ะ ต้องรอนานไหมคะ
ก็ต้องรอถึงยุคที่มีนาฬิกาจักรกลในยุโรปนู่นเลยครับ ประมาณศตวรรษที่ 14
แสดงว่าความแม่นยำแบบที่เราใช้กันทุกวันนี้ จริง ๆ ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์ทั้งหมด
ใช่ครับ ใหม่มาก
ทีนี้มาถึงเรื่อง 60 บ้างค่ะ อันนี้ก็น่าสงสัยไม่แพ้กัน ทำไมชั่วโมงกับนาทีต้องใช้ฐาน 60 อันนี้ใครเป็นคนคิดคะ
อันนี้ต้องย้อนไปไกลกว่าอียิปต์อีกครับ คือต้องไปที่อารยธรรมบาบิโลน ซึ่งจริงๆ เขาก็รับช่วงต่อมาจากชาวซูเมเรียนอีกที ประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล
โห เก่าแก่กว่าอีก
ครับ กลุ่มนี้เขาเก่งเรื่องดาราศาสตร์กับคณิตศาสตร์มาก แล้วก็นิยมใช้ระบบเรียกว่าเลขฐาน 60 หรือ Sexagesimal
เลขฐาน 60 ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ ทำไมถึงเลือกใช้เลขนี้ล่ะคะ แทนที่จะเป็นฐาน 10 ที่ดูง่ายกว่า เพราะเรามี 10 นิ้ว
ครับ แม้ฐาน 10 จะดูเป็นธรรมชาติเพราะนิ้วมือเรานี่แหละ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ นะครับ เลข 60 เนี่ยมีข้อดีสำคัญมาก คือมันหารลงตัวได้ด้วยจำนวนเยอะมาก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 5 6 10 12 15 20 30 โอ้โห เยอะมาก
จริงด้วยค่ะ
ซึ่งมันสะดวกสุด ๆ เลยสำหรับการแบ่งส่วนย่อยๆ โดยที่ไม่ต้องไปเจอกับเศษส่วนหรือทศนิยมยุบยับ เหมาะมากกับการคำนวณทางดาราศาสตร์ เรขาคณิตอะไรพวกนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เกี่ยวกับความสะดวกในการแบ่งส่วนย่อยนี่เอง แล้วมีวิธีนับให้ถึง 60 ง่ายๆไหมคะ นอกจากจำเอา
ก็มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจนะครับ ที่เชื่อมโยงกับการนับ 12 ข้อนิ้วที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ ยังไงคะ
คืออาจจะใช้นิ้วโป้งนับ 12 ข้อบนนิ้วมือข้างหนึ่งเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ใช้นิ้วทั้ง 5 ของมืออีกข้างหนึ่งครับ คอยนับว่าครบ 12 ไปกี่รอบแล้ว
อ๋อ พอครบ 5 นิ้วก็คือ 5 รอบ
ใช่ครับ พอครบ 5 รอบก็คือ5คูณ12 ได้ 60 พอดีเป๊ะ
โห คิดได้ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แต่ก็ฉลาดมากๆเลย แล้วจากเลขฐาน 60 เนี่ย มันกลายมาเป็นนาที เป็นวินาทีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้ยังไงคะ
อันนี้ต้องยกเครดิตให้นักดาราศาสตร์กรีกยุคหลังๆหน่อยครับ อย่างเช่นฮิปพาคอสหรือปาโตเลมี
ค่ะ
พวกเขานำระบบฐาน 60 ของบาบิโลนมาปรับใช้กับการวัดมุมในวงกลม ซึ่งวงกลมมี 360 องศาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาก็แบ่งแต่ละองศาออกเป็น 60 ส่วนย่อย เรียกส่วนย่อยนี้ว่า partes minutae primae
แปลตรงตัวก็คือ ส่วนย่อยลำดับแรก
อ๋อคำว่า minute นาทีมาจากตรงนี้นี่เอง
ใช่เลยครับ มาจากคำว่ามินูเตนี่แหละ
แล้ววินาทีก็คือการแบ่งครั้งที่ 2 ถูกต้องครับ แต่ละนาทีหรือ minutae primae เนี่ยก็ถูกแบ่งย่อยลงไปอีก 60 ส่วน กลายเป็น Partes Minutae Secunda หรือส่วนย่อยลำดับ 2
Secunda ก็คือ second วินาที
แม่นล่ะครับ แต่ว่ากว่านาทีกับวินาทีจะได้ใช้บอกเวลาจริง ๆ จัง ๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรอจนถึงศตวรรษที่ 16 เลยนะครับ ตอนที่มีนาฬิกาจักรกลที่มันเที่ยงตรงมากพอที่จะแสดงหน่วยเล็ก ๆ ขนาดนี้ได้
โห จากภูมิปัญญาโบราณหลายพันปี การวัดเวลาก็กระโดดมาไกลมากเลยนะคะ จนถึงยุคปัจจุบันที่เราต้องการความแม่นยำสูงขึ้นมาก
ใช่ครับ โดยเฉพาะกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างพวก GPS หรือระบบสื่อสารต่างๆ ที่บอกว่าความคลาดเคลื่อนแค่นิดเดียวมันส่งผลกระทบใหญ่มาก
ๆ จริงค่ะ
มันเลยทำให้เราต้องพัฒนานิยามแล้วก็เครื่องมือวัดเวลาที่มันแม่นยำยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือที่มาของนาฬิกาอะตอมครับ
นาฬิกาอะตอมฟังดูซับซ้อนจังค่ะ มันคืออะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับวินาทีคะ
หลักการง่ายๆ ก็คือใช้คุณสมบัติการสั่น หรือการเปลี่ยนระดับพลังงานของอะตอมนะครับ ซึ่งมันมีความสม่ำเสมอมากๆ แล้วก็เหมือนกันเป๊ะๆทุกที่ในจักรวาล
อืม
เขาก็เลยใช้เป็นมาตรฐานซะเลย ตั้งแต่ปี 1967 นิยามของ 1 วินาทีเนี่ยก็เลยถูกกำหนดขึ้นมาใหม่
ค่ะ กำหนดว่ายังไงคะ
โดยอิงจากการแผ่รังสีของอะตอมซีเซียม 133 จำนวน909 192,631,770 รอบ พอดีเป๊ะๆครับ
โห ตัวเลขละเอียดมาก ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราจะวัดอะไรได้แม่นยำขนาดนั้น แล้วปัจจุบันก็ยังใช้มาตรฐานนี้อยู่ล่ะคะ
ตัวซีเซียมยังเป็นนิยามหลักอยู่ครับ แต่ว่าเทคโนโลยีมันก็ไปไกลกว่านั้นอีกแล้วด้วยนาฬิกาอะตอมเชิงแสง
เชิงแสง
ครับ คือใช้เลเซอร์เข้ามาช่วยควบคุมอะตอมชนิดอื่น เช่น อิตเทอร์เบียม หรือสตรอนเชียม ซึ่งพวกนี้มีความแม่นยำสูงกว่านาฬิกาซีเซียมแบบเดิมๆ เป็นพันเท่าเลยนะครับ
โห พันเท่า
ครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเราด้วยกำลังวิจัยแล้วก็พัฒนาอยู่ เพื่อความแม่นยำที่สูงขึ้นไปอีกในอนาคต
ฟังดูแล้วนะคะ ระบบเวลา 24 60 60 ที่เราใช้กันจนชิน จริง ๆ แล้วมันคือการเดินทางที่ยาวนานมากเลยนะคะ
ครับผม
จากการมองดาวของชาวอียิปต์มาถึงความฉลาดทางคณิตศาสตร์ของชาวบาบิโลน แล้วก็มาปิดท้ายด้วยฟิสิกส์ยุคใหม่ เป็นมรดกทางปัญญาที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการผสมผสานกันนะ ระหว่างความจำเป็นในการจัดระเบียบชีวิต การสังเกตธรรมชาติ และก็ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
พอคุยเรื่องนี้แล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในชีวิตเราเนี่ยมันมีมาตรฐาน หรือระบบอะไรอีกบ้าง ที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องตายตัว
ครับ
ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีที่มาจากการตัดสินใจในอดีต หรืออาจจะเป็นความบังเอิญทางประวัติศาสตร์บางอย่าง คล้ายๆ กับเรื่องปฏิทินที่เราก็เคยปรับเปลี่ยนกันครั้งใหญ่ จนมีปีที่วันหายไป หรือปีที่เดือนสั้นลงก็มีนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจมาก
เรื่องพวกนี้พอรู้ที่มาแล้วก็ทำให้มองสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะคะเนี่ย